สวัสดีผู้ติดตามช่อง Hgamelism ทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้นะครับมา คุยเล่นกันนะครับ ก็คือพอดีแอดเห็น ประกาศฉบับที่เจ็ดอ่ะผู้พัฒนาเขาลงรูปนี้นะ ตอนตอนท้ายๆประกาศเลย ก็คือลงว่าเป็น bonus screen นะครับผม แล้วก็ ลงรูปของชายหัวโล้นคนหนึ่งนะ ซึ่งตอนแรกอ่ะแอดก็ไม่รู้หรอกว่าเขาหมายความถึงอะไร แล้วก็ จำชายคนนี้ไม่ได้ด้วยนะครับ จนมี ผู้ติดตามท่านหนึ่งนะครับ คือคุณชิซุยศูนย์หนึ่งสองสองเนี่ยเขาทักมา ว่าแอดมันใช่คนที่อยู่ในคุกเปล่าหน้าคุ้นๆนะเนี่ย เออผมก็เลยกลับไปดูนะ เออเฮ้ยมันใช่จริงๆอ่ะ เออก็คือเป็นผู้ชายคนที่อยู่ห้องขังเดียวกับพระเอกตอนที่พระเอกติดคุกนะ อ่าก็คือ คนที่ชื่อโอเว่นนะครับ คนนี้ชื่อโอเว่น อ่ะเดี๋ยวแอดจะ เล่าเหตุการณ์ของคุกแบบ คร่าวๆให้ฟังนะครับ ก็คือ อ่าหลังจากเหตุการณ์ครูใหญ่อ่ะ พระเอกนะครับก็จะถูกส่งไปอยู่เรือนจำนะก็จะไปเจอกับ อ่าผู้คุมมาทิลด้านะครับ อ่าก็มาเจอกับผู้คุมมาทิลด้าที่นี่จะเป็นเรื่องของมาทิลด้านะ อ่าซึ่งพระเอกอาจจะต้องไปอยู่ในห้องขังเดียวกับนายโอเวนเนี่ยซึ่งนายคนเนี้ยก็มักจะชอบให้พระเอกอะมาเล่าให้ฟังว่าพระเอกไปทำอะไรมา ซึ่งพระเอกเขาก็ไม่ได้ทำอะไร อ่าก็ต้องแต่งเรื่องให้ไปนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนต้องเจอ quest นี้แน่ แล้วก็ บางคนก็ไม่ผ่านนะ อันนี้เดี๋ยวว่าจะทำวิธีผ่านให้นะครับ อ่าซึ่งอ่าตัวพระเอกอ่ะเขาก็ต้องอ่า ทำงานให้กับมาทิลด้านะอ่าในการสืบ เรื่องต่างๆภายในเรือนจำนะ อ่าให้กับมาทิลด้าทีเนี้ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่ อ่าตัวใหญ่ของหัวหน้าแก๊งอะไรพวกนี้อยู่ในคุกอ่ะเขาเขาจะทำการแหกคุกขึ้นมา อ่าพระเอกอ่ะก็ต้องไปขังตัวอยู่ในห้องของมาทิลด้านะครับ ก็คือถ้าปล่อยหลุดเข้ามาในเรียบร้อยนะครับ พระเอกน่าจะ อืมไปเฝ้ารากมะม่วงนะครับ ส่วนมาทิลด้าก็น่าจะโดนลุมไปนะครับผม อ่าทีเนี้ยมาทิลด้านะเขาพกโทรศัพท์ของพระเอกอยู่นะครับ ก็เลย อ่าโชคดีเรียกให้กับเอ้ยเรียกให้เอเจนต์สิบเจ็ดมาช่วยทันเวลานะครับ ซึ่งมาอย่างเท่เลยอ่าแล้วพระเอกนั้นก็ได้กลับบ้านอ่าโอเค ในเรื่องก็คือจะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูนะ ถ้าใครยังไม่ได้เล่นนะครับผม อ่าทีนี้ก็คือ มาจนถึง อ่าตอนที่ ศูนย์จุดสองห้า ปล่อยเกมออกมานะครับ ทางผู้พัฒนาเขาก็โพสต์ ประกาศประกาศหนึ่งว่าโอ้เดี๋ยวเขาจะเริ่มทำเวอร์ชัน ศูนย์จุดสองหก แล้วนะอะไรประมาณเนี้ย อ่าแล้วเขาก็จะมีรูปรูปหนึ่งนะแบบเป็นใบ้ให้สักหน่อยอะไรประมาณนี้ซึ่งก็คือรูปนี้แหละ ไอ้รูปข้างบนเนี่ยอ่าเป็นสีสีเนี่ย ซึ่งแอดก็นึกถึงใครไม่ได้เลยนอกจากมาทิลด้านะครับ ซึ่งต่อมานะในประกาศฉบับที่หนึ่ง ก็ผู้พัฒนาเขาก็ลง รูปนี้เลย อ่าก็ขอเซ็นเซอร์ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวบินนะอันนี้ก็ไม่รู้จะบินไหมนะเห็นหน้าแค่นี้ก็รู้ก็เสี่ยงๆอยู่นะ ก็คือแกบอกว่าอ่ะตอนเนี้ย อ่าเขาจะจะลงว่าเขากำลังทำอะไรอยู่อ่าเขาก็บอกว่าเนี่ยเขากำลังทำคอนเทนต์ของมาทิลด้านะ อ่าซึ่งซึ่งบอกก่อนว่า ศูนย์จุดสองหก จะมีมาทิลด้ามี อ่าแอนเดลแล้วก็อาเมเลียสามตัวละครหลักนะที่จะเป็นตัวละครหลักในเนื้อเรื่องของ ศูนย์จุดสองหก นะ อ่าเมื่อกี้แอดพูดผิด ก็คือเขาบอกว่าเนี่ยเขากำลังทำคอนเทนต์ของมาทิลด้าอยู่นะก็ยังเปิดเผยไม่ได้หรอกแต่ว่าคุณต้องชอบกันแน่ๆเลยเออก็ดูสิหน้าตานะครับ อ่าทีนี้ตอบประกาศฉบับที่เจ็ดเนี่ยเขาก็มาลงรูปนี้ที่ที่ที่แอดเปิดประเด็นตรงเมื่อกี้ เออมันก็ทำให้แอดคิดเอ๊ะ มันมีความหมายว่าอะไรหรือเปล่านะไอ้รูปนี้อยู่ๆก็มาลงรูปนี้ทำไม อ่า จนแอด ไปนึกถึงอ่าคอมเมนต์ท่านหนึ่งนะครับในในในประทองนะ ก็คือตาคนเนี้ย เนี่ยคุณโฮโลสกายวอล์กเกอร์เนี่ยเขาเคยโพสต์ไว้เนี่ยตั้งนานแล้วนะตั้งแต่สามปีที่แล้วนุ่น เอ่อว่า เนี่ย มีลุมมาทิลด้าหน่อยได้ไหมเนี่ยเอาแบบว่าให้มีเหมือนเป็นชะตากรรมฟ้าแดงอะไรประมาณเนี่ยให้มีฉากเลือกอะ ตอนที่เอเจนต์สิบเจ็ดมาช่วยแบบว่า อ่าจะให้ช่วยจัดการทั้งหมดเลยทุกคนรอดปลอดภัยหรือว่าจะ ให้ช่วยแค่อ่าตัวพระเอกคนเดียวแล้วก็ปล่อยให้ อ่ามาทิลด้าเผชิญสถานการณ์ไปอะไรเงี้ยก็คือแน่นอนว่าโดนลุมนั่นแหละ อ่าทีนี้ว่า อ่าปกติน่ะ อ่าคุณผู้พัฒนาคุณเฮกเทลเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์หรอกเว้นแต่ว่าคอมเมนต์ไหนเอ้ยคอมเมนต์ไหนอ่ะ มันไปเข้าตาแกนะครับซึ่งแน่นอนคอมเมนต์นี้ไปเข้าตาแก <laughs> แกก็มาตอบว่าเอ้ยมาทิลด้านะเขาเป็นคนดีนะแบบนี้มันโหดร้ายจังอะไรประมาณเนี้ยอ่าก็ไม่รู้ว่าอันนี้เขามาตอบนี่คือเก็บข้อมูลหรือเปล่านะ อ่า ซึ่งอ่ามันจะมี ภาพอยู่ในเหตุการณ์ของเรือนจำนะก็คือจะเห็นว่า มีฉากหนึ่งที่มาทิลด้าเขาจะถูกลุม นะ ซึ่งทีเนี้ย อ่าเดี๋ยวก่อน อ่าซึ่งทีเนี้ย แอดก็เลยมามองเอ๊ะหรือว่า อันเนี้ยเขาจะใบ้ว่ามันจะเป็นสายแดงหรือเปล่าวะ เออ ซึ่งอันนี้แอดกาวเองนะบอกก่อนอ่าแอดกาวเองอ่าแอดเอากาวไปก่อนละ เออเนี่ยเขาบอกใบ้หรือเปล่าเอ้ยนี่มันต้องมีเหตุการณ์ในคุกแน่เลย อ่า ก็เลย เอ๊ะมานั่งนึกไปนึกมา ถ้าใครเล่นเวอร์ชั่น ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ก็จะรู้ว่ามันจะมีฉาก bonus screen อย่างของดาน่าเนี่ยก็จะเป็นในห้องน้ำใช่ไหม แล้วก็จะมีของของของแอนเลียว แอนเลียวก็จะมีฉากอ่าสวบๆให้เรานะครับ ก็แอดก็เลยนึกถึงโอ้มาทิลด้าเองอ่ะเขาก็มีฉากเหมือนกับเวลาเรากลับเข้าไปในคุกอ่ะเราจะสามารถคุยกับมาทิลด้าได้นะ แล้วก็จะเลือกได้ว่าจะให้มาทิลด้าเขาใช้อะไรจะใช้ใช้ใช้มือใช้ขาหรือจะสวบๆให้ แล้วมันก็จะมีคำสั่งหนึ่งก็คือมีอะไรกับมาทิลด้าอ่ะซึ่งพอกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นฉากนี้ อ่ะมันก็จะขึ้นมาเป็น อ่าคุณ คุณเฮกซเทลมาบังแล้วบอกว่า เออ ยังไม่เสร็จนะ ฉากเนี้ย อ่ะ แล้วก็จะมาเห็นหน้าคุณมาทิลด้าข้างล่างเห็นไหม ไม่ซูมนะ อ่ะ เราก็เลยมาดูที่คุณเฮกซเทลก็เคยลงประกาศไว้ เอ้า นี่มันหน้าเดียวกันนี่ อ๋อ แอดก็เลยถึงบางอ๋อเลย ว่า อ๋อ มันไม่ใช่สายแดงนะ แต่ก็คือรูปเนี่ยที่เขาลงอ่ะ ลงเพื่อสื่อว่าเหตุการณ์อ่ะมันจะเกิดในคุก และจะมีการปะทะกันเกิดขึ้น ซึ่งก็คงไม่ใช่ใครก็คงจะเป็นตัวอีวานพระเอกของเรากับมาทิลด้านั่นเองนะครับ ก็คือ อ่า เพราะว่าเท่าที่เดาดูนะ ก็คือเนื้อเรื่องของแอนเรียลกับอเมเลียเนี่ยค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ ก็คือตัวมาทิลด้าแอดคิดว่าไม่น่าจะมีเนื้อเรื่องอะไร ก็คือจะเป็น bonus screen ซะมากกว่านะครับผม ก็คือฉากที่ ศูนย์จุดสองห้า ทำไว้ไม่เสร็จก็คือจะมาทำเสร็จในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสองหก นี่เองนะครับ ก็โอเค จริงๆฉากเนี้ยบอกเลยว่าแอดเองก็แอบผิดหวังนะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แอดเองก็แอบดีใจนะครับว่ามาทิลด้าของเราก็จะไม่โดนอะไรแล้วนะครับผม <laughs> ก็โอเค แต่จริงๆแล้วนะ อยากจะบอกว่าในไฟล์เกมนะครับ มันก็มีภาพของเอ่อที่ที่จะต้องมีในเวอร์ชัน สองจุดหก อ่ะ อ่า ศูนย์จุดสองหก อ่ะ มาแล้วนะ ก็คือภาพชุดนี้นะครับ อ่า ก็คือภาพมีอะไรกับมาทิลด้านั่นแหละนะ ก็จริงๆมันมีมาในตัวเกมแล้วนะ เพียงแต่ว่ามันยังอ่าใช้ไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ คิดว่าผู้พัฒนาเขาก็คงทำภาพล่วงหน้าเอาไว้แหละ แล้วใส่เอาไว้ในตัวเกมอ่ะ แต่ว่ายังใช้ไม่ได้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็ดีว่างก็เลยมาทำอ่าอะไรเก่าๆเล่นนะครับ ก็คือลองหาคอนเทนต์ใหม่นะ ช่วงนี้ระหว่างรอนะครับ ซึ่งรอนานเหลือเกินนะครับ ตอนนี้ ศูนย์จุดสองหก ของเรา ก็โอเค ตอนนี้เราก็มารอกันต่อไปนะครับ ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวรอชมคอนเทนต์หน้ากันต่อนะ